วันนี้ เจริญพร คำจารย์ใช่ไหมฮะ สมพงษ์ อุมวันนะครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผมครับ
วันนี้วันศุกร์นะครับ28 เดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นวันมงคลมงคลยังไงครับที่โรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคมนะครับขณะนี้นะครับทางท่านผู้อำนวยการทองจันทร์ศรีขับแท้พร้อมคณะครูอาจารย์ นักเรียนนะครับก็จะร่วมทำบุญนะครับ22 ปีโรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคมก็ขอส่งบุญไปสมทบกันแล้วกันนะครับท่านผู้อำนวยการทองจันทร์ศรีคำแท้นะครับในขณะเดียวกันนะครับทางโรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมคณะครูอาจารย์และนักเรียนนะครับก็จะทำบุญนะครับเช่นกันนะครับนิมนต์พระสงฆ์มา9รูปนะครับมาเพื่อ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับวันนี้เช้านี้แล้วก็จะรับศีลรับพรนะครับเมื่อสิ้นเทอมนะครับสิ้นปีการศึกษานะครับก็จะร่วมทำบุญกันนะครับหลังจากจบรายการและสมพงษ์คงต้องบึ่งรีบไปใส่บาตรที่โรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับมาฟังข่าวนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับในส่วนกลางขณะนี้นะครับทางสพฐ.ก็กำลังประกาศรับสมัครนะครับสมาชิกกบข.นะครับเพื่อเป็น ผู้แทนสมาชิกเข้าร่วมประชุมใหญ่ของกบข.นะครับโดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.นะครับจะจัดให้มีการประชุมใหญ่ ผู้แทนสมาชิกประจำปี 2557 ตามมาตรา 81 นะครับแห่งพระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พ.ศ. 2539 เพื่อพิจารณาผลการดำเนินงานฐานะการเงินและก็การรับจ่ายเงินของกองทุนนะครับภายในเดือนพฤษภาคม 2557 นะครับทางสพฐ.ก็จะมีการคัดเลือกสมาชิกที่เป็นสมาชิกกบข.นะครับตามหลักเกณฑ์นะครับโดยกำหนดสัดส่วนมาเป็น100คนนะครับเป็นผู้แทนสมาชิกเข้าร่วมประชุมใหญ่นะและขณะเดียวกันก็จะสำรองไว้อีก100คนนะครับในกรณีที่ตัวจริงไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็แจ้งมานะครับว่าท่านใดที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมประชุมใหญ่ที่เป็นข้าราชการสพฐ.และก็เป็นสมาชิกกบข.นะครับก็ขอให้สมัครได้นะครับในสัดส่วนก็คือ19คนในส่วนของสพฐ.นะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆก็ดูได้ที่เว็บของสพฐ.กันแล้วกันนะครับมาข่าวในเขตพื้นที่หน่อยก็แล้วกันครับสพม.22 นะครับแล้วก็ทางสพป.ทั้งเขต1เขต2นะครับแล้วก็ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับก็มีการ เลือกตั้ง คณะกรรมการผู้แทนและก็บุคลากรทางการศึกษานะครับที่จะไปทำหน้าที่ในกคศ.นะครับ27 กุมภาพันธ์นะทั่วประเทศเมื่อวานนี้นะครับแต่ละเขตแต่ละหน่วยก็จะมีการลงคะแนนเสียงกันนะครับในส่วนของสพม.ที่เป็นสามัญนะครับก็วันนี้ก็ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับของประถมศึกษายังไงเดี๋ยวเจริญพรคำจารย์คงได้ข้อมูลมานำเล่าสู่ฟังนะครับของสพม.ที่มีการเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะครับนะก็คงจะยังไม่เป็นทางการเพราะจะต้องไปรวมคะแนนให้ครบทั้งหมด42เขตแล้วก็จะประกาศผลออกมาว่าใครจะเป็นตัวแทนนะที่จะไปเป็นคณะกรรมการกคศ.นะครับในส่วนของการเลือกตั้งผู้แทนบุคลากรทางการศึกษาอื่นก็คือ 38 คอนี้นะครับก็มีผู้สมัครอยู่2หมายเลขก็คือหมายเลข1นายสุทธิพรชัยพิเดชนะครับจากสพม29จังหวัดอุบลราชธานีอันนี้ก็ได้12คะแนนนะครับและก็นายประกรณ์ศักดิ์ถินอภัยนะครับจากสพม24อันนี้ได้20คะแนนนะครับจากกาฬสินธุ์อันนี้ก็หน่วยเลือกตั้งก็อยู่ที่สพม22นะครับก็เป็นอันว่าประกรณ์ศักดิ์ถินอภัยนะครับก็ได้คะแนนมากที่สุดของสพม22เรานะครับในส่วนของผู้แทนผู้ บริหารสถานศึกษานะครับที่ไปเลือกตั้งกันเมื่อวานนี้นะครับก็ปรากฏว่า คะแนนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษามีผู้สมัครทั้งหมด7รายนะครับหมายเลข1เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเอาผู้ที่ได้คะแนนนำที่สุดก็คือหมายเลข4ครับนายรัชชัยสอนสุวรรณครับผู้อำนวยการ โรงเรียนรัตนราชบำรุงนะครับจากสพม8อันนี้ได้67คะแนนนะครับและตามติดมาเป็นอันดับ2ครับหมายเลข7นายพัชรพงศ์ศรีตรีเทพานะครับผู้การโรงเรียนสตรีวิทยา2จากสพม2อันนี้ได้43คะแนนนะครับและก็หมายเลข3นายยงยุทธทิพรสครับผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงคานสพม19นะครับมาเป็นอันดับ3ได้23คะแนนนอกนั้นก็คะแนนลดหลั่นไป7บ้าง11บ้างนะครับตามลำดับนะครับสำหรับผู้แทนครูที่เราลุ้นกันเหลือเกินนะครับตอนนี้นะครับมีผู้สมัครทั้งหมด8หมายเลขด้วยกันนะครับคะแนนนำมาเป็นอันดับ1นะครับก็คือหมายเลข1ครับนายสงกรานต์จันน้อยครูโรงเรียนพัทลุงสพม12นะครับได้คะแนนทั้งหมดจากชาวสพม22นะครับ748คะแนนและก็ตามมาด้วยหมายเลข7ครับนายศักดิ์สิทธิ์จุนราชครูโรงเรียนสว่างแดนดินสพม23จังหวัดสกลนครเรานะครับได้คะแนนทั้งหมด386คะแนนและก็มาเป็นอันดับ3นะครับก็คือหมายเลข2ครับนายทรงศักดิ์สุขบันเทิงนะครับครูโรงเรียนบรบือวิทยาคารสพม26ได้295คะแนนนะครับถ้าดูคะแนนแล้วก็จะเห็นว่าเลือดของอีสานตัวจริงนะครับทางหมายเลข2และก็หมายเลข7นะครับก็ได้รับการคัดเลือกเข้าไปพอสมควรนะครับยังไงก็คงจะรวมกัน42เขตแล้วก็คงจะประกาศผลอีกครั้งหนึ่งนะครับมาฟังข่าวนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับเมื่อวานมีโอกาสเข้าไปที่สพม22เพื่อติดตามข่าวของคะแนนนะครับจิรนันท์เมืองจันทร์นะครับก็ได้ส่งข่าวมานะครับบอกว่าตัวเองนั้นโชคดีได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับประเทศนะครับในเรื่องของบุคลากรทางการศึกษาที่มีการจัดบริหารจัดการได้ดีเยี่ยมนะครับนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับก็ส่งข่าวมาบอกว่าประกาศของจังหวัดนครพนมนะครับโดยท่านรองกุมพลบรรเทาทุกข์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมประกาศรายชื่อนักเรียนนะครับที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัดนครพนมไปเข้าค่าย ยุวชนประชาธิปไตยประจำปี 2557 นะครับซึ่งจะจัด2รุ่นด้วยกันนะครับรุ่นแรกจะจัดในช่วงของวันที่ 17 ถึง 26 มีนาแล้วก็รุ่นที่ 2 จะจัดวันที่ 31 มีนาถึงวันที่ 9 เมษายนจัดที่ไหนจัดที่สถาบันวิชาการ TOT นะครับถนนงามวงวานอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีผลปรากฏออกมาดังนี้นะครับผู้ที่รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัด นครพนมเข้าร่วมกิจกรรมค่ายยุวชนประชาธิปไตยปี 2557 รุ่นที่ 1นะครับตัวจริง2คนนะครับวันที่ 17 ถึง 26 มีนาไปเข้าค่ายนะครับก็คือนางสาวอุดมพรหงสมดีอายุ 16 ปีจากโรงเรียนวัดบึงเหล็กนะครับและก็นางสาวณัฐริกาบุษบานะอายุ 17 ปีจากนักเรียนม.5 โรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับยินดีทั้งสองคนแล้วก็มีตัวสำรองอีก3รายนะครับคือนายมาวินวรรณชัยจากอุเทนพัฒนานายชยานันท์การจนะจันทร์จากอุเทนพัฒนาและก็นางสาวทิติรัตน์นิสาวงศ์นะครับจากรามราชวิทยาคมอันนี้3รายนี้เป็นตัวสำรองนะครับส่วนรุ่นที่2นะที่จะต้องเข้าร่วม โครงการในครั้งนี้นะครับก็ช่วงวันที่31มีนาถึงวันที่9เมษายนนะครับตัวจริง2คนก็คือนางสาว อมริสราชายมนะครับอายุ15ปีม.4 จากโรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคมและก็นางสาวนุชนาถนิวงศาอายุ16ปีนะครับนักเรียนชั้นม.4 โรงเรียนรามราชวิทยาคมอันนี้เป็นตัวจริงและก็สำรองอีก3ก็คือนางสาวพรทิพาศรีชมพูนะครับจากมหาชัยวิทยาคมนางสาวณัฐมนพรหม พิบาลนะครับจากคำเตยอุปถัมภ์และก็นายปิยวัฒน์โสมาลีนะครับจากอุเทนพัฒนานะครับอันนี้ก็ตัวสำรองก็ฟังดูรายละเอียดต่างๆถ้าได้รับการเรียกตัวก็ขอให้เข้าร่วมโครงการกันแล้วกันนะครับปิดท้ายหน่อยก็แล้วกันนะครับทางคุณครูดวงใจส่งข่าวมาบอกว่าวันนี้ดร.วิทยาอินาลานะครับนายกสมาคมศิษย์เก่าปิยะมหาราชลัยนะครับขอเชิญคณะกรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่าปิยะมหาราชลัยนะครับร่วมประชุมพร้อมกันวันนี้เวลา 16 นาฬิกาที่ห้องประชุมชั้น 2 ตึกสมาคมศิษย์เก่าปิยะมหาราชลัยครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมโรงเรียนสุนทรวิจิตรครับขณะนี้ก็รับสมัครลูกหลานที่จะมาเรียนทั้งอนุบาลแล้วก็ประถมนะฮะ ก็มาสมัครกันได้ครับที่โรงเรียนสุนทรวิจิตรตามที่ลุงพร้อมเคยให้รายละเอียดไปแล้วนะครับมาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
มหาวิทยาลัยนครพนมและชุมชนบ้านคำเกิ้มตำบลอาสมาอำเภอเมืองนครพนมขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนในโครงการอนุรักษ์โบสถ์คริสต์บ้านคำเกิ้มเพื่อบูรณะและอนุรักษ์โบสถ์คริสต์บ้านคำเกิ้มซึ่งเป็นโบสถ์สถานแห่งแรกในภาคอีสานตลอดจนเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวคริสต์ทุกคนนะครับที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนครพนมถ้าใครสนใจนะครับที่จะร่วมทำบุญด้วยบัญชีฝากธนาคารออมทรัพย์ 982 214658-2เป็น เบอร์ของธนาคารกรุงไทยเป็นเลขบัญชีของธนาคารกรุงไทยสาขานครพนมครับเชิญบริจาคกันได้ครับนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยของเราให้ความสำคัญในเรื่องของสถานที่ที่เป็นโบราณนะฮะ เอาละครับถ้ายังไง